สายยาง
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 ต้องโตยกโตยก
โตยก
โตยก
สายยางต้องโตยก
สวัสดีครับ ผมหลุยส์พงษ์พันธ์นะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ TOYOX นั่นเองนะครับ ผมอยู่ที่งาน metalex นะครับที่ bitec บางนาครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะฮะว่าในบูธของ TOYOX ของเราเนี่ยมีอะไรมานำเสนอบ้าง รวมถึงในบูธอื่นๆเนี่ยเขามีเครื่องจักรอะไรบ้าง และทำไมแต่ละบูธเนี่ยเขาถึงใช้สายยาง TOYOX กันด้วยครับ ว่าแล้วไปเลยครับ ครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Tomita Asia นั่นเองนะครับผม สิ่งที่ผมสังเกตได้อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือแพร่งนี่ฮะใช้สายยางจาก TOYOX นั่นเองนะครับผมต้องขออนุญาตถามก่อนว่าทำไมถึงเลือกใช้สายยางจาก TOYOX ครับ
ก็สายยางของ TOYOX นะครับเป็นสายยางที่มีคุณภาพนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เราก็เลยมีความมั่นใจนะครับ ที่จะเลือกใช้ของ TOYOX ครับผม
และตอนนี้ฮะเรามาอยู่ที่ด้านหลังของ Robot Washing Machine นั่นเองนะครับ
ครับผม
หยกครับรุ่นนี้คือรุ่นอะไรครับ
ครับผมรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า toyoring นะครับความพิเศษของเขาคือเขาเปลี่ยนจากขดลวดสปริงที่เราจะใช้ทั่วไปเป็นพลาสติกนะเป็น PP ซึ่งจะช่วยในเรื่องของสายยางทับและไม่แบนถือว่าลูกค้าเลือกใช้สายยางที่รุ่นคุณภาพเยี่ยมมากครับ
และตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Mitsubishi Electric นั่นเองนะฮะ แล้วก็เครื่องจักรข้างหลังผมเนี่ยที่ดูล้ำยุคอีกหนึ่งอันเนี่ยก็คือเครื่องตัดโลหะด้วยลวดนำไฟฟ้านั่นเองนะครับ แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นครับผมเห็นไหมฮะ นี่ใช้สายยาง TOYOX ด้วยนะครับผม และตอนนี้นะผมอยู่ที่บูธ tornos นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นเครื่องจักรมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะเมื่อกี้ผมแอบสังเกตเห็นว่าอุ๊ยเจ้าเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยมีใช้สายยาง TOYOX ด้วยครับผมจึงอยากจะถามว่าทำไมถึงเลือกใช้สายยาง TOYOX ครับ
ก็มีคุณภาพนะครับ แล้วก็สายยางเนี่ยทนทานใช้ได้หลายปีครับผมเหมาะกับการใช้งานกับเครื่องจักรที่มีพวก cutting oil
ครับ
ครับเพราะว่า cutting oil ก็จะมีส่วนผสมของพวก สารต่างๆ ที่มันจะสามารถทำให้ยางนั้นเสื่อมเร็วแต่ตัวนี้ก็ทนทานดีครับ
ครับ ซึ่งหยกครับตัวนี้เป็นสายสปริงถูกไหมฮะทำไมเขาถึงใช้
ใช่ครับผม
toyospring ครับ
เพราะตัวนี้มันเป็นหน้าที่ของมันคือเป็นงานดูดหรืองาน vacuum นะครับเขาเลยต้องเลือกใช้สายที่มีในเรื่องของสปริงในการคงรูปไม่ให้สายบี้แบนนะครับเวลาเกิดแรงดูดนะครับผม
แล้วตอนนี้นะผมมาอยู่ที่บูธ cc Autopart นั่นเองนะครับ เราเห็นว่าทางพี่มณะใช้สายยาง TOYOX ด้วยครับทำไมถึงเลือกใช้สายยาง TOYOX ครับ
สายยาง TOYOX ตัวนี้นะครับเป็นสายยางคุณภาพดีครับแข็งแรงทนทานตามจุดประสงค์ที่เราต้องการคือไม่บวมครับผม
หยกครับอันนี้มันอะไรชานมหรืออะไรครับเนี่ย
ครับผมใส่ไข่มุกอร่อยมากเลย ก็ตัวนี้เป็นเครื่องแยกประจุบวกลบนะครับ แล้วเราจะสังเกตว่าพี่เขาจะไม่ได้ใช้สายยางที่มีลวดสปริงด้านในนะครับเพราะว่ามันจะมีผลกับเรื่องของการแยกประจุบวกลบ
ครับ
เขาเลยเลือกรุ่นที่เป็นใช้ขดพลาสติกแทนก็คือรุ่น toyoring นั่นเองนะครับผมไม่เชื่อเดี๋ยวลองให้พี่หลุยเอามือล้วงไปจับดูด้านในด้วย
ครับผมเฮ้ยจับได้เหรอป้า สวัสดีพี่โจนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธอะไรครับผม
ของ Clearwater Asia ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราเป็น dosing pump นะครับ การที่จะดูดหรือ suction สารเคมีขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องใช้ท่อหรือ hose นะครับที่มีคุณภาพเพื่อให้ดูดสารเคมีที่มีความหนืดสูงๆเข้ามานะครับ ปัจจุบันเราใช้ผลิตภัณฑ์ของโตโยกนะครับ
อย่างที่เห็นนะว่าสายยางโตโยกของเรานะครับใช้งานหลากหลายอุตสาหกรรมมากๆนะฮะและสามารถไปแก้ไขปัญหาหน้างานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับสายยางต้องโตโยกครับ